ดีมันไม่ปวดนะ ใช่
แล้วอาวุธสมัยใหม่นี่มันกลมกลืนกับฟัน เพราะสมัยเก่ามันเป็น
มวยไม่สู้
โอ้ดีดีดี
นะครับ ครับก็
อาจารย์ฮะ อาจารย์ฮะในส่วนวันนี้ที่เดินทางมาเรามารับทราบข้อกล่าวหา
มารับทราบข้อกล่าวหาตามที่นาย ศรีสุวรรณจันยาเนี่ยนะครับได้แจ้งความไว้ร้องทุกข์ไว้ที่สน.ทุ่งสองห้องนะครับ ก็ผมไม่ทราบว่าเขาแจ้งอะไรไปบ้างนะครับ แต่ผมไม่ออกโหนกระแสมาแล้วนะครับแล้วก็เขาให้ ทาง คุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาเรียกมาคดีละ1 ล้าน
ครับ
มีคดีอะไรบ้างผมยังไม่ทราบ
ครับ
นะครับแล้วผมเป็นคนลักษณะเป็นตัวแทนประชาชนอย่างเงี้ย ผมจะเอาเงินที่ไหนมาให้เขาผมยังไม่รู้เลย
อืม
ผมไม่รู้เขาเรียกคดีละ1 ล้านแต่ไม่รู้กี่คดีเขาบอกมีเยอะ
อืมแต่เบื้องต้นเนี่ยอาจารย์รับสารภาพไหมว่าได้ก่อเหตุ
มีเยอะ ยอมรับผมยอมรับใช้มือตบเขาจริง
อืม
เพราะผมตบเนี่ยนะฮะผมดูข่าวมานานแล้ว นะเนื่องจากผมหมั่นไส้นะครับแล้วผมไม่ได้นัดหมายกับใครเลยแล้วผมมาทานข้าวนัดทานข้าวกับเพื่อนเพื่อนบอกเอ้ยมาทานข้าวหน่อย
ครับ
นะด้วยความบังเอิญที่มาเจอวันนั้นนะครับก็ผมไม่เคยรู้จักเขา คุยกับเขาเลยนะครับแล้วก็บังเอิญชั้นบนเนี่ยเขา มีขายสินค้านะครับแล้วก็ผมก็ขึ้นมาก็เห็นเขาขายสินค้าอยู่ก็เดินดูอ้าวเขามีข่าวอะไรมีอะไรก็เดินไปดูนะครับไปเดินไปดูปรากฏว่าเห็นนายศรีสุวรรณจันยาเนี่ย กำลังจะเตรียมยื่น หลักฐาน นะร้องทุกข์ต่อกกต.นะครับแล้วก็หลักฐานนั้นก็คือเรื่อง ของ เงินอะไรดิจิตอล 10,000 ของพรรคเพื่อไทยที่นะเขาร้องทุกข์มานะครับผมก็มันไม่ถูกต้องแล้วเหลือไม่อีกกี่วันนี้แล้วจะเป็นการเลือกตั้งและ ประชาชนคนไทยทั่วโลกนะทั่วประเทศไทยเนี่ยจะมีโอกาสที่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ไปมันเหมือนกับว่าไปตัดสิทธิประชาชนนะครับ
ครับ
นะที่เขาอดเหนืออดทนมาเวลานานแล้ว แล้วก็จะเป็นการเสียโอกาสประชาชนอีกนะฮะจะทำให้ประเทศชาติเสียหาย
ครับ
ถามว่าเมื่อการเนี่ยเขาเกิดว่าเขาคุณไปร้องทุกข์ยุบพรรค เพื่อไทยเนี่ยนะครับเขาเสียหายเกิดยุบขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วเขาเสียหายก็เสียงบประมาณภาษีประชาชนจริงไหมครับ
แต่ทำไม มีหลายคนถามว่าทำไมอาจารย์ต้องใช้ความรุนแรงถึงขั้นตบทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
อันนี้ผมไม่ใช่รุนแรงนะครับถ้ารุนแรงผมชกอันนี้ผมตบนะครับตบเพื่อสั่งสอน นะครับ
แต่ทำไมไม่เลือกใช้การเจรจาการพูดคุย
ผมไม่ได้เจรจานะฮะ นะจะได้ให้รู้ว่า นะ คุณ มี เรียกว่าอะไรอ่ะ มีความคิดแล้วนะ มีการศึกษาแท้ๆแต่ไม่มีความคิดต่อประชาชนเลย ไม่มีต่อสังคมต่อประชาชนและประเทศชาติ
แต่การใช้ความก็ถือว่าเป็นการใช้ความรุนแรงแต่อาจารย์จะ ขอโทษหรือว่าจะบอกอะไรกับสังคมไหมกับการใช้ความรุนแรงกับคู่กรณีอย่างเงี้ย
ก็ผมทำด้วยใจตัวผมเองนะครับผมไม่ขอโทษนายศรีสุวรรณ นะครับ
ครับ
เพราะโดยสมัครใจผมเองผมไม่ได้คนเป็นรถรับจ้างอย่างนายศรีสุวรรณ นะครับ
แล้วการที่หลังจากก่อเหตุแล้วมันมีภาพแชร์หลายๆภาพว่าอาจารย์น่ะรู้จักกับนักการเมืองคนนู้นคนนี้ตรงเนี้ยมันได้รับการว่าจ้างหรือมีการแนะนำ
ไม่มีครับผมไม่ได้รับจ้างจากใคร ผมไม่ได้รับจ้างจากใคร นะฮะผมเป็นประชาชน ผมทนไม่ไหว นะครับจึง ได้ลงมือไป นะเป็นการตบสั่งสอน
แล้วการที่เขาเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ย อาจารย์ถ้าไม่มีตังค์จ่ายอาจารย์จะยอมติดคุกหรือว่าอาจารย์จะ
ใช่ครับผมยอมติดคุกครับ ผมทำเพื่อประชาชนครับ
ยอมติดคุก
ครับ
ไม่จ่ายสตังค์
ไม่จ่ายครับผมไม่มีเงิน ดูบัญชีผมได้เลยครับ
แต่คุณศรีสุวรรณเขาไม่ยอมอะไรทั้งนั้น
นี่ครับบัญชีผม ไม่มีเงินนะฮะ ผมไม่มีเงิน
ตบมาแล้วก็ที่บอกว่ามีหลายคนบอกว่าโอนบัญชี เข้าการเงิน
ผมเกรงว่าคนอื่นจะหากินผมเลยต้องโชว์ครับ นะครับนี่คือสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยของผมนะครับ กลัวคนอื่นเขาจะไปหากิน นะครับ ผมขอโชว์ ถ้าใครจะมีการช่วยเหลือผมก็ นะครับเพราะว่านายศรีสุวรรณเนี่ย ร้องมาแล้ว
หมายถึงช่วยเหลืออาจารย์ในเรื่องของความทุกข์ยาก
ครับ
ที่จะให้บริจาค
ครับ
ในการมาสู้คดีหรือยังไงฮะ
เพราะว่าเขาร้องค่าเสียหายมาเป็นล้านผมไม่มีเงิน ผมใจจริงประชาแทนประชาชน
ยอมติดคุก
ครับ
ต่อยเพื่อชาติ
ครับ ไม่ได้ต่อยครับตบเพื่อชาติครับ
ตบเพื่อชาติ
ครับตบเพื่อประชาชน นะครับ
วันนี้ถูกแจ้งดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้างคะอาจารย์
ยังไม่ทราบครับ
อ๋อยังไม่ได้พบตำรวจเหรอคะ
ครับ
นั่นได้โอเคครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
อาจารย์เดี๋ยวขอภาพแบบเดินเข้าไปพบตำรวจหน่อยได้ไหมคะ
เดินตรงประตูเนี่ยเดินตรงประตูแล้วเดินเปิดเข้าไปนู้นเดินเข้าไป ให้รับสารภาพนั่นแหละ
เรื่อง คือภาพรวมเลยว่า คุณก่อเหตุจริงว่า
คือจะเอาไปให้แอมมารับสารภาพว่าก่อเหตุฆ่าวางยาฆ่าจริงไหมแต่เนี้ยเขา บอกว่าตอนนี้คือ ลงคนนั้น
ไปศาลเขาบอกว่าจะไปศาล ผมยังงงเลยว่า ผมยังไม่รู้ว่าเขาตั้งข้อหาอะไรบ้าง มาพิมพ์นิ้วมือผมแล้ว ผมก็ตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว
แล้วเมื่อกี้ว่าแจ้งหรือยังครับเราแจ้งกี่ข้อหา
ไม่ทราบ ไม่ทราบเลย นะครับ ผมเสียใจมากที่ผมทำแทนประชาชน ผมไม่ได้
ตอนนี้ก็
ไปไหนบ้าง
พี่ต่อโทรบอก
มาข้างในเลย
ผมไม่นึกเลย
อันไหน
นะครับ
ได้ ที่ไหน
ตอนนี้ผมตกเป็นผู้ต้องหา
ผมจะไปของพี่ต่อเขา ที่คูบอลตอนนี้เลยเขากำลังจะเข้า ได้
ผมแค่ทำร้ายนะครั้งเดียวเอง
ได้ ไม่แค่นี้นะแค่นี้นะ ส่งมาเดี๋ยวไปว่าอะไรครับ
เกิดตอนนี้เขาก็มาพิมพ์นิ้วมือผมแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะส่งผมไปศาล ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยผมด้วย ช่วยด้วยครับ
พี่คะส่งไปศาลเลยเหรอ
ทำไมต้องส่งผมไปศาลครับ ผม มีความผิดร้ายแรงหรือยังไงครับ แค่ตบนะครับ นี่ยังไม่ได้ยุติธรรมเลยครับ ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนครับ
นึกออกไหม
นี่เขาจะส่งผม ไปศาลนี่ครับ
ที่กล้องอ่ะลองกล้อง
ประเทศชาติ
ของ
พี่ไม่ได้เจอตำรวจ
ข่าวในภาคเหนือ เขาบอกว่า เจ้านี่นะ ภาพนิ่ง เจ้าที่
เนี่ยผมพิมพ์นิ้วมือไปหมดแล้ว ก็ตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว ประวัติผมก็เสีย เพื่อประชาชนทั้งประเทศ
ใจเย็นๆครับ
ใจเย็นๆค่ะพี่
สอนอไปสอนอ
เอา ลุง
แต่พอดี
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเจ้าที่
สำนวนเรียบร้อยแล้วพบสารวัตรได้แล้วครับ
เชิญ เชิญเชิญเชิญ
ที่เขาไปพิมพ์มือก่อนเพราะลุงยังไม่พิมพ์มือ เขาต้องไปพิมพ์มือก่อนแล้วทีนี้ เขาจะอ่านข้อกล่าวหาให้ฟัง
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องรับทราบข้อกล่าวหาก่อนผมจะได้แย้ง ว่าข้อหาอะไรบ้างแล้วมาพิมพ์นิ้วมือผมก่อนเนี่ย
แล้วตอนแรกเห็นบอกว่าจะรับทราบข้อหาทั้งหมด
ต้องพิมพ์ก่อนครับต้องพิมพ์ก่อน
มัน ต้องให้ผมรับทราบข้อกล่าวหาก่อนไม่ใช่มาพิมพ์นิ้วมือผมแต่ก่อนดิ มันยุติธรรมไหมครับ ผมอยากจะถามสื่อดู
ต้องถามตำรวจไหมคะอันนี้
ถามตำรวจเจ้าพนักงานสอบสวนดู มันทำถูกหรือไม่
เพราะมันเป็นขั้นตอนการสอบสวนที่ต้องไปถามเจ้า
เชิญเ
นะครับ
หน้าที่อะค่ะ
ดี๋ยวจะได้ทันครับเชิญครับ
ครับผมมา
เดี๋ยวจะได้ทัน
เดี๋ยวลองไปดูก่อนดีกว่าครับว่าเขาแจ้งข้อหาอะไรบ้าง
อาจารย์เดี๋ยวจะได้ทัน
ลองไปดูก่อน
นะครับ
จะได้ทันจะได้ทันไม่งั้น
มันจะต้องตั้งข้อหาผมก่อนที่จะไปพิมพ์นิ้วมือ ผมประวัติเสียแล้ว
เดี๋ยวจะไม่ทันครับ
มาครับมา
เดี๋ยวเอา ไปส่งศาลเลยถูกไหม
ก็เดี๋ยวเอาใช่เอาไป
นั่งตรงไหนอ่ะ
ก็ส่งฟ้องเลยไง